นวนิยายนิยายรักเรื่อง อริรักมาเฟีย ตอนที่สาม เอสตาบันมีอารมณ์ไม่ดีตั้งแต่คืนนั้นที่สโมสร พวกมันกล้าดียังไงมาเหยียบถึงถิ่นของเขา และผู้จัดการก็ลืมไปว่าความภักดีนั้นอยู่ที่ไหน ขอบคุณสวรรค์ที่มิกกี้เพื่อนของเขาคอยดูแลและเตือนเขาอยู่เสมอ เอสเตบันเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของอารมณ์และการกระทำก่อนคิด พระเจ้ารู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ถ้าเขาไปที่นั่นเพียงลำพัง มิกกี้ไม่แม้แต่จะพยายามสร้างความบันเทิงให้กับความคิดนี้ พูดง่ายๆก็คือ สงครามจะเกิดขึ้นในเวลานั้นแน่นอน เอสเตบันนั่งอยู่ที่โต๊ะในห้องรับแขกของเขา แสงไฟสลัวจากโคมไฟทำให้เงามืดๆของห้องดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้น มือของเขากำแก้ววิสกี้แน่น ราวกับว่ามันเป็นเครื่องมือยึดเหนี่ยวเดียวที่ช่วยให้เขาสงบลงได้ แต่น้ำแข็งในแก้วกลับละลายจนแทบไม่มีเหลือแล้ว มิกกี้ยืนอยู่ใกล้ๆ สังเกตเห็นอารมณ์ของเอสเตบันที่ประทุออกมาเหมือนไฟในเตาผิง นี่ เอสเตบัน ฉันว่านายน่ะต้องใจเย็นลงหน่อยนะ มิกกี้กล่าวเบาๆ พยายามที่จะไม่ทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลง ใจเย็นเหรอ มิกกี้ พวกมันน่ะมาเหยียบถึงที่ถึงถิ่นของเรานะเว้ย จะให้ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ยังไง เอสเตบันโต้กลับ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ และผู้จัดการนั่นก็เหมือนกัน เขาลืมไปหมดแล้วหรือไง ว่าควรจะภักดีกับใคร มิกกี้รู้ดีว่าไม่มีคำพูดใดที่จะทำให้เอสเตบันสงบลงได้ในตอนนี้ เขาทำได้เพียงแค่คอยดูแลและไม่ให้เอสเตบันเพื่อนของเขาทำอะไรที่อาจจะกลับกลายเป็นหายนะ เอาน่า ขอเพียงให้นายอ่ะให้เวลาตัวเองคิดสักนิดก่อนจะทำอะไรนะ เอสเตบันถอนหายใจแรงๆ เขาพยายามจะควบคุมอารมณ์ แต่ในใจของเขานั้นยังคงเต็มไปด้วยไฟแห่งความโกรธและความไม่พอใจ การที่มิกกี้เพื่อนของเขาอยู่เคียงข้างเขา มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาบ้าง แต่ความรู้สึกที่ถูกทรยศจากคนใกล้ชิด มันยังคงเจ็บปวดอยู่ มิกกี้นั่งลงข้างๆเอสเตบัน หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ นี่เพื่อน นายก็รู้นะเว้ย ว่านายไม่ต้องทำเรื่องนี้คนเดียวนะ เอสเตบัน เราอยู่ด้วยกันเสมอ นายมีฉันแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆอีกนะเว้ย เอสเตบันมองหน้ามิกกี้ ความโกรธในตาของเขาเริ่มลดน้อยลง เออ ขอบคุณนะมิกกี้ ถ้าไม่มีนาย ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำยังไง มิกกี้ยิ้มให้กับเอสเตบัน น่า ก็เราเป็นทีมเดียวกันนี่นะ นายอย่าลืมดิวะ กิจกรรมดำเนินไปตามปกติ ในขณะที่ผู้นำของพวกเขาต่างปกป้องบริวารด้วยชีวิต และสิ่งหนึ่งที่แน่นอนในขณะนี้ จะมีผู้เล่นคนที่สามที่จะเขย่าสถานการณ์ในประเทศและพื้นที่ของเขา รวมถึงคุกคามสิ่งที่พวกเขานั้นยืนหยัด ผู้นำริเวร่าอยู่ในห้องทำงานของเขา โดยมีบอดี้การ์ดคนหนึ่งเคาะประตูเบาๆ เขาปิดแฟ้มที่เปิดอยู่ตรงหน้าเขา แล้วขอให้คนคนนั้นเข้ามา ผมขอโทษครับท่านผู้นำ สิ่งนี้ถูกทิ้งไว้ที่ประตู โดยคนขับในรถตู้ขนาดเล็กสีดำ ผมได้เห็นป้ายทะเบียนแล้ว กล้องรักษาความปลอดภัยก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นรถแบบไหนครับ ผู้นำริเวล่านั่งเงียบๆ และในที่สุดก็ยื่นมือออกไปรับซองจดหมายสีดำที่บอดี้การ์ดของเขายื่นให้ เขาตรวจสอบมันอย่างสงบ และไล่ชายหนุ่มคนนั้นออกไป เขาดำเนินการเปิดซองจดหมายลึกลับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่แปลกใจเลยกับเนื้อหาที่อยู่ภายในนั้น มีการ์ดอยู่ในนั้น ราชินีแห่งหัวใจ ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆทั้งสิ้น ผู้นำริเวร่ารู้ดีว่า นี่เนี่ยมันหมายถึงอะไร ไม่จำเป็นต้องคิดติดตามรถคันนั้นอีกต่อไป เขานั่งนิ่ง คิดถึงความหมายของการ์ดใบนั้น ราชินีแห่งหัวใจเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนสำคัญที่กำลังจะมาถึง ผู้เล่นคนที่สามที่อาจจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อทุกตระกูล ความเงียบในห้องทำงานกลับกลายเป็นความกดดัน เมื่อเขาหวนนึกถึงอดีตที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์นี้ มันเป็นเวลานานแล้ว ที่ไม่ได้เห็นสัญลักษณ์นี้ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ รู้สึกถึงความวิตกกังวลที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมา แต่ด้วยความที่เขานั้นเป็นผู้นำ เขาตัดสินใจจะต้องหาทางรับมือกับผู้เล่นคนนี้ให้ได้ เราต้องเตรียมพร้อม เขากล่าวกับตัวเองก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาลูกน้องคนสนิท อันวาโร เรามีปัญหาใหม่ เตรียมคนของเราให้พร้อม ไม่กี่นาทีต่อมา ลูกน้องที่ไว้วางใจได้ของเขาก็เดินเข้ามาในห้องทำงาน ผู้นำริเวร่ายื่นการ์ดให้ดู เรากำลังจะมีแขกที่ไม่พึงประสงค์ ดูแลความปลอดภัยของตระกูลและสถานที่สำคัญให้แน่นหนาด้วยล่ะ อันวาโรพยักหน้า ผมจะจัดการให้เรียบร้อยครับท่าน เขากล่าวก่อนจะออกจากห้องไป ผู้นำริเวร่านั่งลงอีกครั้ง เขารู้สึกถึงความหนักแน่นของภารกิจที่กำลังจะมาถึง เขารู้ดีว่าการมาของผู้เล่นคนนี้ คนที่สามอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะต้องปกป้องครอบครัว และสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยชีวิต เขาหยิบโทรศัพท์ แล้วกดหมายเลขของเอสเตบัน ก่อนที่เอสเตบันจะพูด แป๊บนะพ่อ ผมกำลังนอนอยู่อ่ะ เขาวางสาย ไม่กี่นาทีต่อมา เอสเตบันก็ได้รับการเคาะประตู และไม่รอคำตอบใด ผู้ที่เดินมาเดินเอามือลูบหัวเตียงทันที เห็นได้ชัดว่าเอสเตบันนั้นกำลังงีบหลับ เป็นยังไงบ้าง เขาคร่ำครวญโดยไม่ปิดบังความไม่พอใจของเขา นี่ ดูซะ ผู้นำริเวร่าโยนการ์ดลงบนโต๊ะ และเอสเตบันก็หยิบมันขึ้นมา และใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการนั่งตัวตรง พ่อได้สิ่งนี้มาเมื่อไหร่อะ เมื่อกี้นี้เอง แล้วในเนี้ยหมายถึงให้พวกเราไปคืนนี้เหรอ ใช่ ชัดเจนชัดแจ้งขนาดนั้น เตรียมทุกคนให้พร้อมแล้ว ลูกก็รู้ว่าพ่อหมายถึงอะไร เอสเตบันพยักหน้า เขารู้สึกตื่นขึ้นมาทันที ราชินีแห่งหัวใจ มันเป็นคำเชิญของแก๊งมาเฟียทั้งหมด และมันไม่เคยเป็นเรื่องดีเลย เมื่อมีการเรียกประชุมเหล่านั้น ไม่ว่าจะมีการเรียกไปเพราะว่ามีคนทรยศ หรือว่าสายลับ หรือว่ามีคนพยายามเล่นใหญ่แล้วเรียกประชุมเพื่อข่มขู่ผู้อื่น แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามที เอสเตบันพยายามกับตัวเอง พวกเขาก็พร้อมที่จะทำสิ่งที่พวกเขาเริ่มต้นไว้ให้เสร็จสิ้นจงได้ เอสเตบันเห็นพ่อและปู่ของเขาไปประชุมเหล่านั้น ในตอนนั้นเขายังเด็กมาก เกินกว่าที่จะเข้าร่วมประชุมเช่นนี้ และเสี่ยงเกินไปที่พ่อของเขาจะเปิดเผยทายาท เอสเตบันอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่า ตระกูลของเฮอร์นันเดสนั้นได้รับคำเชิญด้วยหรือไม่ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทำ พวกเขาเน่ะเป็นรองของตระกูลเรา ก็หวังนะว่าจะได้พบกับคนของตระกูลนั้น เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นไงต่อนั้น โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้า ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์และกำลังใจที่มอบให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ